โยโซภาควาอารานังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอารันั้นดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากาโตเยนาภาคาวะตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏติปันโนยัสสะภาคาวะโตสาวกัสังโค พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วตามมายังพระขวันตังสาธรรมังสะสังขังอิเมหิสการรหิยาธารังอโรปิเตหิอาภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระทรงด้วยเครื่องสก,การะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนพันเตภคกาวาสุจิรปรินิพุโตปีข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม่ปรินิพานาน,านแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจิมาจนะตานุกรรมปามานาซาทรงมีพระนาฤืไทยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการะทุกขตาปนาการภูเตปติคันหาตูขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อมหากังที่คารตังหิตายะสุขายะเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาละนานเทินารา